เอาเอาไหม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 หนึ่ง
เอาไว้พี่ โอ้มันนี่ดีใจหลายครับพี่โอ้ยกว่าได้บานนะพี่โอ้ยฮอนๆนี่ไว้นะพี่เด้อ
สงสีห่อนเอาแน่เนาะก็คือ
ฮอนเอาฮอนเอา
แน่มีกุ้งสุกอีกและกะอย่างนี้แม่งกระพุ้น
ทะเลน้ำจืดวะพี่เนี่ย
เอออันนี้อันนี้เครื่องหนึ่งมาร่วมกันมาพอ สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุทุกคนนะครับพบปะกับผมจ่ากวางชาแนลครับพี่น้องครับมื้อนี้เดินทางมาหาพี่จ่าชาติทุ่งกุลาพี่น้องครับฮอดบ้านเพิ่นเลยทุเทียมีตั้งแต่เพิ่นไปหาจ่ากวงรอบนี้จ่ากวงมาหาเพิ่นแน่เนาะเอา
ก่อนอื่นกันสวัสดีครับพี่สวัสดีพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี พี่จ่ากวางนะครับเนาะพี่น้องเนาะโอ้มันนี่ดีใจหลาย
เอาเอาทะเลนะครับเอาทะเลมาฝากพี่ตอนน้องแล้วก็ให้จ่าชาตินำหลายอย่างเนาะมีปูม้าแน่มีกุ้งแน่มีสามสิบกีบแน่มีกุ้งสุกอีกแล้วก็ อย่างนี้แม่งกระพุ้น
ทะเลน้ำจืดวะพี่เนี่ย
เอออันนี้อันนี้เครื่องหนึ่งมันร่วมกันมาพอพอดีมาพอกันก็เลยเอาทั้งอีสานนำเฮามานำเอา
อื ม
สูตรจ่ากวง
โอ้ย
โอเคเอา
สัมพ่อแมงวันตอนปากใจชาติเด้อเนี่ย
เอา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เทลงนี่ คันคัน
อือหื
เอาจำเอาเนาะจำเอาเนาะ
อหอม ครับพี่โอ้ย
เอา ประมาณหนึ่งนะแซ่บๆน้ำกัน เนาะมาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันนะครับกับจ่ากวงกับจ่าชาติ นี่
อื
นี่นี่เอาเจ้า
มนี่มาพี่กรอบๆเลยเนาะ
เออ เออเนี่ยเจ้าเอาก็ละเกินมามามาลุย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 เลย
อืมเอา
มามาพี่น้องมา แซ่บๆเอาอันใดก่อนเอาขอเล็บมือนางแล้วกันเนาะ
อืม เห็นเป็นเสียง อืม พี่เล็บงามผมสามสิบกี่วันนะครับพี่
ค่อยๆได้เผ็ดบางอย่างครับ
อืม
ค่อยๆอืม
อืม โอ้แซ่บ
อันนี้เป็นกุ้ง อันจ่ากวง เดินทางมาจังหวัดยโสธรพี่น้อง ก็เลย แวะมาหาจ่าชาตินำ ส่วนใหญ่เพิ่นกับมีตั้งแต่ไปหารอบนี้มาหาเพิ่น
ครับ ผมดีใจหลายเลยพี่เนี่ย
พวกน้าเจ้าก็เป็นตะยูตะยู
เนาะครับพี่เนาะ
เบิ่งเขาเจ้า
เขางามเนาะครับพี่เนาะ
กำลังมันออกม่วง
ครับ
ปีนี้เพิ่นบอกว่า หลายแสนเพิ่นว่า แสนสาหัส
แสนสาหัส
หลายแสนพี่น้อง
อืม โอ้ ครับ อืม
ผมถามเพิ่นแล้วว่า
ครับ
เขาเนี่ย บ่ได้ใช้สารเคมีพี่น้อง
ครับ
ส่วนใหญ่เป็น ปุ๋ยปุ๋ยคอกบ่
ครับ
เห็นบ่
คือว่าเป็นรักเพราะว่าอยู่ฟาร์มครับพี่
อืม เพิ่นโอ้ถึงถึงงัวถึงอันหยังเนาะถึงปุ๋ย
ครับ
เป็นเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้อง
ครับ
อยู่ได้ด้วยตัวของอ่าผลิตภัณฑ์ที่เราสร้างขึ้นมาเอง
ครับ อืม
บ่ว่าสิเป็น พืชผักสวนครัวต่างๆ
โอ้บ่ได้เก็บโหระพามาพี่เนาะ
เราโอ้เราเจ้าปลูกไว้หลายอย่างครับ บ่ได้หันหลังใส่มันแดดมันมันแห้ง
ครับ
บ่ได้ บ่ได้เอาเนื้อมาฝากเนาะ
ครับ
มันเป็นวันพระบ่
วันนี้วันพระวันออกพรรษาเลยเนาะ
วันพระวันวันศีลเนาะ
อืม
เพิ่นบ่ขาพี่น้อง
อืม
คือ
ที่เด็ดเลยพี่
เอาเดี๋ยวจะลองนี่มึงปูมามั้ง
ตำบักหุ่งน้ำตำบักหุ่งคนนี้โอ้ยต้นตำรับเลย เดี๋ยวมากินต้นตำรับเลยพี่น้องเลย
<laughs>
อืม
เทเทได้ให้ข่อยข่อยย่านเจ้าข่อยย่านเจ้าเผ็ดนะนะข่อยก็เลยว่าจ้ำเอา
หวานครับ อืม ครับ
ให้เจ้าจ้ำเอา
หอมประกอบความ
<laughs> อืม
อืม โอ้คักเลย สดได้ไหมนะครับพี่
เอาเอา
เห็นพี่สดก็แต่แสบเลยนะ
อืม
แต่แสบอีหลีพี่น้องเลยผมบอกเลย
<laughs>
อืม อืม แม่นของเราอีหลี โอ้ คักเด็กแต่ห้องโอ้เหรอพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย
กินแข่งกันไหนพี่น้องสองคน <laughs> กินว่าเบิ่หลายพี่น้องมาแล้วกะคันใดเขาพื้นที่ของจังหวัดเจ้าของแล้ว กะโทรหาทางด้านพี่จ่าชาตินำ
ครับ
เนาะมาจากมาทุกเที่ยกะต้องได้พ้อกันเนาะจ่าชาติ
ครับ
มันอยู่คนละหม่อง
เยียกวางเราคนจังหวัดยโสเนาะแต่ใจหัดไม่เคยเด้อ
ยโสธร เคยบ่
เคยเด้อครับพี่
มักสาวยโสบ่
<laughs> มักสาวยโสเด้อ
โอ้ แน่นอนเลยพี่จ่าชาติเพิ่นว่าเป็นเคยยโสพี่น้อง
อืม ครับ
บ้านห่างหมู่บ้านห่างจากกันนาที่ประมาณสองหมู่บ้านพี่น้อง
อืม
ผมมาเฮ็ดช่องผมจังหูว่าเพิ่นมาได้แฟนอยู่ใกล้ๆกันนี่ ห่างกันสองหมู่บ้าน บ้านหยังก็บ้านโคงนางโอก
ทุ่งนางโอกครับพี่
ทุ่งนางโอก เนาะ
อืม
บ้านผมเอิ้นทุ่งนางโอกว่าซั่น อยู่ใกล้ๆกันถัดไปหันกับบ้าน อ่าคำฮีโคกดำเนินใกล้ๆกัน
ครับ
อืม
โอ้พี่
ของผมอืม
ไปคิดมาในพี่สูตรนี่คือแซ่บเลยเนี่ย
อืม อืม
โอ้สิได้ไปเฮ็ดกินมื้อเลยเนี่ย
อืม นี่
น้องเอ้ย อืม อืม
บักยางคักเลย
อืม ที่บ่เผ็ดบ่
อืม รสน้ำ เนี่ย
อืม
สูตรเดือดเดือด
ครับ
เฮา ตำแล้วเฮาจะมาเทใส่
ครับ
พี่น้องว่าเผ็ดบ่เผ็ดพี่น้อง
เออออก
กินตำบักหุ่งตั้งแต่ของเผ็ด <laughs> อืม ผมว่าจากกวงกินเผ็ดบ่โอ้เผ็ดเติบผมบอกว่ากินเผ็ด
อื
กุ้งนะครับ
โอ้ได้การเลยสูตรนี้ <laughs> กินไปยิ้มไปเนาะสไตล์พี่จ่ากวางเนาะ สุดยอดเลย
เป็นประมาณนี้เนาะ วัดนั่น ยาชา
อืม
ใกล้เลยนะ ใกล้ที่เกี่ยวหรอก
ครับใกล้เคียง
เข้าเข้าเนี่ย ผมเบิ่งแล้ว น่าสิเป็น ต้นเขาคือเกี่ยวความมูเพิ่นมั้ง
ครับ
เขาเอื้อนเขายังเขาดอบ่
ข้าวดอครับ
เขาดอ
ครับ
เขาเขาประจำเดือนบ่หรือยังไง
ครับ เขาเป็นเขาหน้าปีเขาเนี่ยครับพี่
นาปี แต่ว่าได้เกี่ยวกัน
ครับ
พี่น้อง
บางบางหม่องก็เป็นเขาก็ขออย่างนี้นะครับพี่
อืม มัน คือ พี่น้องบ้านเฮามันส่วนใหญ่มันมีตั้งแต่เขาหน้าปีเนาะ
ครับ
หน้าปีกันผู้ใดบ่อยู่ใกล้น้ำใกล้หยังนะมันสิเป็นหน้าปังไปเนาะ
ครับ
แต่ว่าแถวผมอยู่เข้าพม่าจ่าชาตินี่หน้าปีอย่างเดียว
หน้าปีครับพี่เนาะ
ปีอย่างเดียวแล้วตั้งแต่โอกาสปีหนึ่งคันผลผลิตออกมาดีกับ
ครับ
พอมี กำไรเนี่ย
ครับ
เนาะบ้างเนาะก็บ่ได้หลายดอกเพราะว่าซุมื้อนี้หน้าต้นทุนการซื้อปุ๋ยซื้อหยังมันก็สูง
ครับ
อืม
ลงทุนหลายเด้อพี่เนาะ
อืม จะได้ เข้า มา ใช้ใช้เหล้า
ครับ
ปีหนึ่ง
แต่มันก็มันเป็นเป็นอาชีพเขาเนาะพี่เนาะ
ต้อง อยู่วิธีสารบ้านเฮาพี่น้องไม่เห็นเพิ่นเผาถ่านเนี่ยจะเผาถ่านเนี่ย
ครับ
เผาถ่านครับ เขาทำขาย ตามร้าน ครับพัก จง บ้า คือครับ เลี้ยงงัวก็ได้ขายปุ๋ย สิมาหลายคนอยู่
ครับพี่
สิมาหลายคนอยู่
แม่นมันแม่นบ่
ตรงหน้าตรงหน้าเจ้า
อืม
ขอเบิ่งแล้วสิมาหลายคนอยู่ ต่อไปเนี่ยตรงหน้าเจ้านี่สิโด่งดัง
ครับ
ขอบอกแล้วต้องดัง
ก็อาศัยพี่อาศัยน้องเขาอยู่เนาะพี่เนาะ
อืม ก็ให้พี่น้องเพิ่นได้เห็นว่าแบบ
ครับ
วิธีการอยู่แบบบ้านๆเนี่ยดูอยู่ได้ด้วย
อืม
ตัวของของเราเอง ปลูกผัก เหลือกินก็จังไปขาย แม่น
จริงๆแล้วเราน้อมนำศาสตร์พระราชาในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใส่ครับพี่
โอ้ โอ้แม่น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 ครับ ปลูกผักเหลือกินก็ไปขาย
ครับ
เลี้ยงปลา ว่าเลี้ยงงัวก็ขายปุ๋ย
ครับ
เผาถ่านก็ขายตามร้านค้า
ครับ สร้างอาชีพสร้างงานเนาะพี่เนาะ
โอ้ พระเจ้าชาตินี่เพิ่นก็เป็น วิทยากรบ่วิทยากรในเรื่องของเกษตรแม่นบ่
ครับ
ผมเห็นอยู่เห็นเพิ่นเว้าในเรื่องของเกษตร
วิทยากรพ่อกระเทือนนะครับพี่ <laughs>
เป็นวิทยากรพี่น้องเบิ้งเบิ้งอยู่เฮ็ดซ่องมาน้ำกันนี่ต้องบอกว่าสตาร์ทพร้อมกัน
ครับ
สามแสนเลยพี่น้องในเพจเนี่ย
อืม
เนี่ยพี่จ่าชาตินี่
จะเป็นหย่องครับเนาะพี่เนาะ
<laughs> สามแสนเลยดิเพจจ่าชาติสามแสนพี่น้อง
พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่น support เฮาเนาะครับพี่เนาะ
อืม
เพิ่นซอยเอ็นดูเฮาเนาะ
ให้
อืม
ส่งความสุขให้พี่น้องหลายๆรูปแบบนะกินนะ ต่างความสนุกสนานเฮฮาเนี่ยเนาะ
ครับ
ที่สุดแล้วก็คือเป้าหมายเดียวกันก็คือมอบความสุข
ครับ
แต่ละรูปแบบก็สิออกมาแตกต่างกันพี่น้อง <laughs> พี่น้องว่ากินอะไรกินอะไรก็ยิ้มดี <laughs>
<laughs> ผมก็ยังบ่ได้พี่น้องเลยพี่ใจชาติก็ยังสงสัยเลย
อืมฮะ บ่มัน
พี่จะกวางอารมณ์ดีแฮง
เวลาเขาถ่ายทอดความสุขเนาะ
ครับ
มันสิออกได้สีหน้าหรือว่าต่างเขา
ครับ
น้องแบบยองยอง <laughs>
ครับ
เขากว้างน้ำกันประมาณสามรอบ
ครับ
เนาะแม่ใดก็ได้หัวหลอกกันแบบนี้แหละ
ครับ
เฮฮานะครับตามภาษาคนบ้านๆเฮาเนาะวิถีอีสานบ้านเฮาแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องกัน
ครับ
นะครับเนาะชาติชาติก็ที่เป็นน้อง
ครับเป็นน้องครับครับครับ
นะครับเป็นน้องเป็นเป็นรุ่นน้องเป็นรุ่นน้องผมสองสามปีพี่น้อง
ครับ
มาบรรจุนะที่หลังเนาะผู้บรรจุก่อนก็เป็นพี่ผู้บรรจุที่หลังก็เป็นน้อง
ครับ ครับ ครับ
เนาะก็เอามาฝากนะครับพี่จ่าชาตินะสิเพชรเติบอยู่เบิ่งอาการพี่จ่าชาติมันเอา
ครับ บ่บ่พี่บ่เคยเผ็ดดอก
มา <laughs> เนาะ
<laughs>
อันหักหลาย
ครับ
หักหลายกับเพชรหลาย
ครับ
เรียกว่าว่าใส่หลายเราก็เอาเพิ่มเติมให้จ่าชาติแน่จักนิดนึงเนาะ
ครับ
นะโดยรวมแล้วนะครับเป็นทะเลฝากพี่ตัวน้องทุกๆท่านนะครับแล้วก็นะครับพี่จ่าชาติมาครับมาเยี่ยมมายามเพื่อนนะครับนอกจากพามาหาพี่น้องนะครับทาง เอฟ ซี ของจากวงก็ดีนะครับทาง เอฟ ซี ของพี่จ่าชาติก็ดีนะครับก่อนที่ลงช่องเดี๋ยวให้พี่จ่าชาติ
ขอบคุณพี่จากกวางนะครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ พี่จากกวางนะครับเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่มื้อนี้นะครับไอ้จากกวางนะครับ
ครับ
ยังคิดฮอดน้องผู้นี้เนาะครับเนาะยังมาเยี่ยมมายามกันเนาะไอ้เนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพี่โอ้ยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยครับพี่น้อง
ครับได้
เอฟ ซี กันเลยเนาะเนาะครับลำรวยรวยสู่ทุกคนนะไอ้เนาะครับฮัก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 พี่น้องฮัก
ยินดียินยิน ยินยินดียินดีครับสามแสน subscribe นะครับที่พี่น้องนะครับหักแพงนะครับหักแพงผมกับจ่าชาติทั้งสองคนก็ดีนะครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่ครับ ครับ ครับ
เฮ็ดมาซองมาเฮ็ดมานำกัน รวมกันมาก็บ่คิดบ่ฝันว่าสองคนสิเดินมาฮอดไกลปานนี้น้องว่าเฮ็ดไปตามเฮ็ดไปตามแฮง
ครับ
ได้ส่ำใดนั่นก็แล้วตั้งแต่ตั้งแต่ว่าความสามารถเฮามีได้ส่ำใดเนาะที่สุดแล้วความสุขใดๆต่างๆนะครับนะที่นำส่งเข้าไปนะครับจากผมจากทุกๆคนในการเข้ามาเรียนในช่องนั่นก็คือการส่งมอบนะครับด้วยนะความบริสุทธิ์ใจทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับขอบพระคุณหลายๆนะครับที่ติดตามจากกวงกับจ่าชาติทั้งสองคนเอาเขางามๆทั้งหลังมาฝากกำลังสิออกพี่น้อง
ครับ ครับ ครับ
วิธีสารบ้านเฮาง่ายๆนะครับเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับผมกับจ่าชาติทั้งสองคนจะต้องลาพาจากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
โอ้สวัสดีครับพี่ขอบคุณครับพี่ครับ <laughs>